คุนญ่า เคลียร์ครั้งแรก แฟนบอลแปลกใจเลือกซบแมนยูช่วงขาลง มาเตอุส คุนญ่า ศูนย์หน้าป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดใจครั้งแรก นับตั้งแต่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันมาสวมเสื้อปีศาจแดง ท่ามกลางคำถามมากมายจากแฟนบอล ว่าทำไมเลือกมาเล่นให้กับทีมในช่วงขาลง ทั้งที่น่าจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่า หลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยคุนญ่าให้สัมภาษณ์ว่า ในสายตาคนทั่วไป คงมีคนไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงตัดสินใจอย่างนี้ แต่หากคุณเป็นนักบอลที่ใฝ่ฝันอยากจะเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอด บอกเลยว่ามันง่ายมาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเอกลักษณ์เฉพาะทีมที่ไม่เหมือนใคร ถ้าให้อธิบายว่าทำไมต้องยูไนเต็ด มันมี story ที่ทั้งสนุกและตลก เมื่อก่อนบ้านผมไม่มีช่องที่ถ่ายบอลพรีเมียร์ลีก และบ้านลูกพี่ลูกน้องผมก็ไม่มีเช่นกัน ทางเดียวที่จะสามารถดูได้ คือเราต้องเดินทางไปบ้านคุณย่าในทุกสัปดาห์ โดยความตั้งใจหลักคือการดูบอล ญาติผมอายุมากกว่า เขาเป็นคนชักชวนให้ผมเริ่มดูบอล และกรอกหูอยู่ตลอดเวลาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดเยี่ยมขนาดไหน และแน่นอนว่าผมก็โดนตก ถึงขั้นเวลาไปเตะบอลแถวบ้าน เรายังเรียกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย ซึ่งเป็นสนามที่บ้านๆที่พวกคุณเคยเห็นตามบราซิลนี่แหละ แล้วคุณคิดดูสิ จากตอนเด็กที่มโนสนามแถวบ้านเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ตอนนี้ถูกทาบทามและมีโอกาสได้เล่นที่นี่จริงๆอยู่ตรงหน้า จะไม่บอกว่าฝันเป็นจริงได้อย่างไร